แหล่งท่องเที่ยวในอำเภอภูหลวง ประวัติของอำเภอภูหลวง แต่เดิมท้องที่อำเภอภูหลวงนั้นเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอวังสะพุง ต่อมาเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พ.ศ. 2523 จึงได้มีประกาศกระทรวงมหาดไทย ให้แยกสองตำบลออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอภูหลวง ซึ่งภายในหลักกิ่งอำเภอภูหลวงก็ได้ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอภูหลวง ตามพระราชกฤษฎีกา ลงวันที่ 9 เมษายน พ.ศ. 2535 โดยมีผลบังคับใช้ในวันที่ 9 พฤษภาคมในปีเดียวกัน แหล่งท่องเที่ยวประจำอำเภอภูหลวง 1. น้ำตกตาดเลยหง่า น้ำตกตาดเลยหง่าอยู่ในเขตรับผิดชอบของหน่วยพิทักษ์ป่าเลยวังไส เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง ตำบลเลยวังไส อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย เป็นน้ำตกที่ใหญ่และสวยที่สุดของจังหวัดเลย เป็นน้ำตกชั้นเดียว ตกจากหน้าผาสูง 70 เมตร น้ำตกเกิดจากแม่น้ำเลย ตกจากผาสูงชัน มีชั้นหินและลาดหินขนาดใหญ่ เรียงสวยเป็นชั้นๆ ใช้เวลาเดินทางจากที่ว่าการอำเภอ 50 นาที เป็นระยะทาง 29 กิโลเมตร 2. อ่างเก็บน้ำแม่น้ำเลย เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พ.ศ. 2520 พระยาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระราชดำริ ให้พิจารณาวางโครงการเขื่อนเก็บน้ำแม่น้ำเลย เพื่อจัดหาน้ำให้ราษฎรในลุ่มแม่น้ำเลย ได้ใช้ทำการเพาะปลูก ในทั้งฤดูฝนและฤดูแล้ง และมีน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคได้ตลอดทั้งปี และยังเปิดบริการล่องแพให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชม อ่างเก็บน้ำเลยตั้งอยู่ที่ตำบลแก่งศรีภูมิ อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย ใช้เวลาในการเดินทางจากที่ว่าการอำเภอ 30 นาที เป็นระยะทาง 17 กิโลเมตร 3. ถนนลอยฟ้า เป็นเส้นทางถนนทอดยาวที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูง จึงเป็นที่มาของชื่อเรียกสำหรับถนนลอยฟ้า ในอำเภอภูหลวง เป็นทางเชื่อมระหว่างอำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย และอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ บนถนนหมายเลข 2016 บรรยากาศเส้นทางนั้นเต็มไปด้วยต้นไม้และภูเขา ถ้าเกิดไปเที่ยวในช่วงหน้าหนาวก็จะมีหมอกที่กำลังลอยขึ้นบนท้องฟ้าให้ชม ใช้เวลาเดินทางจากที่ว่าการอำเภอ 40 นาที เป็นระยะทาง 29 กิโลเมตร 4. วนอุทยานน้ำตกห้วยเลา วนอุทยานน้ำตกห้วยเลาเป็นเทือกเขาสูงชัน ภูค้อใหญ่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 200-800 เมตร เป็นเขาหินปูนและหินดินดาน เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่มีลำห้วยจำนวน 3 ลำห้วย คือ ถ้ำแก้ว ห้วยเลา และห้วยดินลาย มีน้ำไหลตลอดปี สภาพป่าค่อนข้างสมบูรณ์ มีแหล่งท่องเที่ยวคือ ถ้ำน้ำลอด เป็นต้นน้ำของน้ำตกห้วยเลาไหลลงสู่เชิงเขา เป็นระยะทาง 800 เมตร ซึ่งมี 9 ชั้น แต่ละชั้นมีความสวยงามมาก มีน้ำตลอดปี เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจ ใช้เวลาในการเดินทางจากที่ว่าการอำเภอ 21 นาที เป็นระยะทาง 14 กิโลเมตร 5. น้ำตกชื่นชีวิน น้ำตกชื่นชีวินตั้งอยู่ที่บ้านโคกหนองแห้ว ตำบลเลยวังไส อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย เดินทางจากตัวเมืองเลยใช้ทางหลวงหมายเลข 201 เลยหนองหิน ระยะทาง 27 กิโลเมตร เลี้ยวขวาใช้ทางหลวงหมายเลข 2250 ไปที่ทำการอำเภอภูหลวงอีก 23.5 กิโลเมตร รวมระยะทางจากตัวเมืองเลย 50.5 กิโลเมตร และใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 2016 ภูหลวงหล่มเก่า และเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางลูกรังบริเวณบ้านโคกหนองแห้ว ประมาณ 1.5 กิโลเมตร ระยะทางจากที่ว่าการอำเภอภูหลวง 20 กิโลเมตร ถึงน้ำตกชื่นชีวิน ใช้เวลาเดินทาง 22 นาที 6. น้ำตกตาดกกทับ น้ำตกตาดกกทับมีลักษณะเป็นพลานหิน มีน้ำไหลตลอดทั้งปี มีวิวภูเขาและต้นไม้รายล้อม ทำให้บรรยากาศร่มรื่น ใช้เวลาเดินทางจากที่ว่าการอำเภอภูหลวง 40 นาที ระยะเดินทาง 22 กิโลเมตร 7. จุดชมวิวเลยวังไส จุดชมวิวเลยวังไสนั้น ตั้งอยู่บนถนนลอยฟ้า อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย เป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นน้ำตกเลยหงาได้อย่างชัดเจน บรรยากาศดี มีลมพัดผ่านตลอดเวลา มีร้านค้าขายของมากมาย ใช้เวลาในการเดินทางจากที่ว่าการอำเภอ 30 นาที เป็นระยะทาง 26 กิโลเมตร 8. นมปังภูหลวง นมปังภูหลวงเป็นคาเฟ่และร้านอาหารโดยสถานที่รอบๆตกแต่งอย่างสวยงาม มีจุดชมวิวที่เห็นภูหอและมุมถ่ายรูปสวยๆมากมาย เครื่องดื่มและอาหารอร่อยถูกปาก ราคากันเอง วิวรอบๆร้านสวยทั้งกลางวันและกลางคืนกันเลยทีเดียว ใช้เวลาในการเดินทางจากที่ว่าการอำเภอภูหลวง 15 นาที ระยะทาง 1.9 กิโลเมตร 9. บานาน่าแลนด์ บานาน่าแลนด์แห่งนี้เป็นพื้นที่เปิดให้คนในชุมชนทุกคน หรือเยาวชนที่สนใจอยากเข้ามาเรียนรู้งานด้านที่ตัวเองถนัด หรืออยากเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เพื่อพัฒนาศักยภาพของตนเองให้มากขึ้น สถานที่นี้พร้อมเปิดให้ทุกคนมาสร้างงานอย่างสร้างสรรค์ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว จนสามารถเกิดเป็นรายได้ ทั้งยังมีวิวภูหอที่สวยงามให้ได้รับชมอีกด้วย ใช้เวลาในการเดินทางจากที่ว่าการอำเภอ 20 นาที เป็นระยะทาง 4.2 กิโลเมตร 10. เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง มีพื้นที่ประมาณ 565,093 ไร่ สภาพทั่วไปเป็นพื้นที่ราบสูงอากาศเย็นตลอดปี ตั้งอยู่ในบริเวณท้องที่อำเภอวังสะพุง อำเภอภูเรือ อำเภอด่านซ้าย และอำเภอวังสะพุง จะมีดอกไม้ที่มีสีสันเจิดจ้าสวยงามและเอื้องตาเหิน กล้วยไม้ป่า กุหลาบขาว และกุหลาบแดง นอกจากนี้ยังมีป่าหลากชนิด เช่น ป่าผลัดใบหรือป่าเบญจพรรณ ป่าดิบแล้ง ป่าดิบเขา แต่ป่าที่โดดเด่นที่สุดบนภูหลวงคือ ป่าสนสองใบ สนสามใบ และทุ่งหญ้าตามพื้นที่ราบ เนินเขาและลานหิน ใช้ระยะในการเดินทางจากที่ว่าการอำเภอภูหลวงประมาณ 1 ชั่วโมง 15 นาที 69 กิโลเมตร 11 ภูหอหลวงแคมป์ ก่อนลมหนาวจะพัดผ่านไป แวะไปสัมผัสกับลมหนาวที่ริมภู ภูหอหลวงแคมป์ที่พักและพื้นที่ตั้งแคมป์ท่ามกลางบรรยากาศที่สดชื่น เห็นวิวพระอาทิตย์ลับฟ้าแบบสวยงาม อากาศดีมองเห็นภูหลวงทอดยาวแบบเต็มตาเต็มใจ มีหมูกระทะ มีอาหารและเครื่องดื่มบริการ และยังสามารถนำเต็นท์มาตั้งกางได้อีกด้วย โดยตั้งบนพื้นที่ตำบลภูหอ อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย ใช้เวลาในการเดินทางจากที่ว่าการอำเภอภูหลวงประมาณ 20 นาที เป็นระยะทาง 6.1 กิโลเมตร 12 อินซอมคาเฟ่ ร้านคาเฟ่เล็กๆที่ทำกันเองโดยคนในพื้นที่บนถนนลอยฟ้า จังหวัดเลย จุดเช็คอินชื่อดังทางผ่านเชื่อมระหว่างอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดเลย วิวดีบรรยากาศแบบเพื่อนบ้าน ร้านแบบโฮมเมด แต่เมนูกาแฟดีมาก มีอาหารจานเดียวง่ายๆ อย่างกะเพราหมูสับไข่ดาว ข้าวไข่เจียว ช่วงเย็นร้านเปิดเป็นทรงบาร์ นั่งทานร้านอาหารรับลมกับวิวพระอาทิตย์ตกในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง จังหวัดเลย ใช้เวลาในการเดินทางจากที่ว่าการอำเภอประมาณ 30 นาที ระยะทาง 30 กิโลเมตร 13 ศาลพญาช้างนางผมหอม ศาลพญาช้างนางผมหอมเป็นความศรัทธาและความเชื่อถือของราษฎรในพื้นที่อำเภอภูหลวง ที่เล่าขานสืบต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน และด้วยความเชื่อว่าวิญญาณของพญาช้างนางผมหอม และบริเวณยังคงสถิตอยู่บริเวณภูหอ และสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับนางพญาช้างนางผมหอม เช่น ภูหอ ห้วยหอม แม่น้ำเลย ภูหม้อเมืองเซไล ปัจจุบันมีรูปปั้นพญาช้างนางผมหอมตั้งอยู่บริเวณวัดพลสว่าง บ้านหนองบัว ตำบลภูหอ ซึ่งถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอำเภอภูหลวง ให้ความเคารพสักการะบูชา ใช้เวลาเดินทางจากที่ว่าการอำเภอภูหลวงประมาณ 10 นาที ระยะทาง 4.4 กิโลเมตร จัดทำโดย 1. นางสาวปิยฉัตร เกาะสินม.5/1 เลขที่ 10 2. นางสาวดารุณี สดวิไลม.5/1 เลขที่ 13 3. นายรัฐนนท์ ชินศรีหา ม.5/1 เลขที่ 25 4. นางสาวสุพัชรินทร์ ภาษีม.5/1 เลขที่ 29 5. นางสาวปนัดดา โยธานวลม.5/1 เลขที่ 31 6. นายสิทธิศักดิ์ จิมเจริญกิจม.5/1 เลขที่ 37